สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เช่นเคย ก็มาพบกับสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก่อนอื่นเลยก็รบกวนเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยจ้า หลังปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ก็มีเรื่องราวร้อนๆ เราก็ไปดูกันนะคะ นี่ขออนุญาตที่จะไปที่ทางสื่อประชาไทนะคะ ก็เป็นของเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมา นักกิจกรรมชายแดนใต้ภาคประชาสังคมได้ถูกเจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกผู้ต้องหา คาดว่าจะเกิดจากกรณีที่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมตัวแต่งกายชุดมาลายู โดยทางด้าน JASAD ได้มีการเผยถึงว่ามีการออกหมายเรียกในลักษณะนี้ไม่ต่ำกว่า 40 คนแล้ว โดยทางเครือข่ายผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากกฎหมายพิเศษหรือที่เรียกกันว่า JASAD มี่จะขอเรียกว่า JA ก็แล้วกันนะบอกว่าเปิดเผยผ่านทางด้าน Facebook ของเครือข่าย ว่าได้รับการประสานงานว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งหมายเรียก ผู้ต้องหานักกิจกรรมองค์กรภาคประชาสังคมจำนวนหนึ่ง ที่รู้จักในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปาตานี ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 9 มกราคมวันพรุ่งนี้ ที่สภ.สายบุรีจังหวัดปัตตานี โดยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากการจัดกิจกรรม แล้วก็มีการรวมตัวในการแต่งกายชุดมาลายูที่ผ่านมา โดยจาก Facebook นะคะของทาง JA เนี่ยได้รายงานตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม ปีที่แล้วนะคะว่าวันที่ 5 มกราคมเนี่ยจะมีนักกิจกรรมที่ปรากฏว่าถูกออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาโดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ 1. บงอาลาดี หรือมูฮัมหมัดอาลาดี เป็นนักกิจกรรมภาคประชาสังคมเป็นพิธีกรรายการวิเคราะห์การเมืองด้วย 2. ซูกิปลี หรือลีบูดู ซึ่งเป็นนักกิจกรรมภาคประชาสังคม เป็นศิลปินในการขับร้องบทเพลงมาลายูด้วย 3. สอบูรี เป็นนักกิจกรรมภาคประชาสังคม แล้วก็เป็นพิธีกรงานการกุศลด้วย 4. มะยุ เป็นผู้อำนวยการสมัชชาประชาสังคมเพื่อสันติภาพ แล้วก็เป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาแล้วก็เสนอแนวทางการส่งเสริมกระบวนการสร้างสันติภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สภาผู้แทนราษฎร กมธ.ศึกษากระบวนการสันติภาพ แล้วก็ทำงานช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะ เด็กกำพร้าด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัด ชายแดนภาคใต้แล้วก็ปาตานี 5. อุสตาส ฮาซัน เป็นนักบรรยายประวัติศาสตร์ชื่อดัง 6. มามูด เป็นนักกิจกรรมแล้วก็ทำงานช่วยเหลือสังคม 7. ซอลาฮูดิน เป็นนักกิจกรรมแล้วก็ทำงานช่วยเหลือสังคม 8. ซับรี เป็นนักกิจกรรมแล้วก็ทำงานช่วยเหลือสังคม 9. อานัส เป็นนักกิจกรรมแล้วก็ทำงานช่วยเหลือสังคม นอกจากนี้ยังมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหานักกิจกรรม องค์กรภาคประชาสังคม กลุ่มพ่อบ้านใจกล้าเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยในหมายเรียกดังกล่าวเนี่ยได้มีการระบุให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ในวันที่ 8 มกราคม 2567 ที่ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ก็เป็นวันนี้นะคะวันที่ 8 มกราคมที่จะต้องไป JA ยังระบุด้วยว่าก่อนหน้านี้มีนักกิจกรรมองค์กรภาคประชาสังคมในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ถูกออกหมายเรียกในลักษณะแบบนี้นะคะล่าสุดเนี่ยมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 40 คนแล้ว ทางเครือข่ายเนี่ยขอเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ยุติการฟ้องการดำเนินคดีในลักษณะของการปิดปากนะหรือว่าที่เรียกกันว่า SLAPP นะคะในการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็รวมตัวกันหรือว่ารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมซึ่งว่าเป็นสิทธิและก็เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนด้วย ต่อมานะคะในวันที่ 7 ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยสสของพรรคเป็นธรรมได้มีการตั้งคำถามทางเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ว่า ประเทศไทยเรานั้นจะส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมในจังหวัด ชายแดนภาคใต้อย่างไร เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยรัฐกลับดำเนินคดีอ้างยี่ซ่องโจรกับพวกบรรดานักกิจกรรมเพราะมีการเข้าร่วมกิจกรรมมีการรวมตัวกันแล้วก็แต่งชุดด้วยชุดมาลายูซึ่งคุณกัณวีร์เนี่ยก็ไปแต่งด้วย จากภาพของบางสื่อเนี่ยอย่างเช่นของคุณแยม นี่ก็ได้เห็นนะว่าคุณแยมก็แต่งเหมือนกันชุดมาลายู ก็ยังมีคนเขาแซวเลยว่าอ้าวถ้าคุณกัณวีร์โดนด้วยนะกิจกรรมคนอื่นด้วยอย่างนี้แสดงว่าคุณแยมก็กำลังเข้าข่ายของการแบ่งแยกดินแดนหรือว่ายุยงปลุกปั่นหรือเปล่าเพราะคุณแยมก็ใส่แล้วคุณรู้ไหมคะว่าในอดีตเนี่ยคุณวันนอก็ใส่นะ คือเขาเป็นมุสลิมเนี่ยเขาก็ใส่อยู่แล้วแต่ว่า ในนักกิจกรรมที่เป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรพวกนี้ล้วนแล้วแต่โดนในคดีของการอ้างยี่ซ่องโจรที่ผ่านมาก็เพิ่งจะ มีการวิวาทะกันไปใช่ไหมเอ่ยจำได้ใช่ไหมคะที่พ่วงไปถึง ทาง คุณกัณวีร์แล้วก็พรรคเป็นธรรมแล้วก็รวมทั้ง พรรคก้าวไกลอีกด้วย ต่อมามาดูข่าวนะคะนี่ก็เป็นของทางสื่อประชาไทยรายงานว่าวันที่7มกราคมทีมสื่อพรรคเป็นธรรมได้มีการแจ้งข่าวว่านายกัณวีร์สืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมเปิดเผยในกรณีที่มีหมายเรียกไปยังนักกิจกรรมเพื่อสิทธิมนุษยชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้9คนในข้อหาของการยุยงปลุกปั่นอ้างยี่ซ่องโจรจากการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมในการแต่งชุดมาลายูฉลองเทศกาลฮารีรายอในเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 โดยให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา กับพนักงานสอบสวนในวันที่ 9 ก็คือวันพรุ่งนี้ นายกัณวีร์ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศเพียงไม่ถึง3เดือนยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การแถลงนโยบายไม่ตรงปก การแถลงงบประมาณที่ไม่ตรงปก รัฐบาลนี้ก็ยิ่งทำให้ประเทศนี้ได้กลายเป็นประเทศที่ไม่ตรงปก อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงในการแถลงงบ 67 ว่าให้ความสำคัญกับความมั่นคง และจะให้จังหวัดชายแดนภาคใต้มั่งคั่งใน 4 ปีที่ท่านเศรษฐาได้บริหารประเทศ และในเดือนหน้าจะลงพื้นที่ไปส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ใน จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เห็นว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีดีมากมาย นายกัณวีร์ได้กล่าวว่านายกรัฐมนตรีแถลงเรื่องนี้จะรู้หรือไม่รู้ว่ากำลังมีการใช้กฎหมายปิดปากกับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นการดำเนินคดีกับคนที่ทำกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยว ในขณะที่นายกรัฐมนตรีนั้นอยากจะส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในพื้นที่ ยิ่งพูดก็ยิ่งกลับไม่ตรงปก ผมเป็นหนึ่งในนักการเมืองที่ไปร่วมกิจกรรมในวันนั้น ได้เห็นถึงพลังและเยาวชนและประชาชนที่ต้องการสื่อสารสันติภาพด้วยการแต่งกายและวัฒนธรรม และการกล่าวคำปฏิญาณ เพื่อเป็นการสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่มีตรงไหนเลยที่หมิ่นเหม่ถึงความมั่นคง และการแต่งกายในชุดมาลายูในวันนั้นก็เป็นการจุดพลังเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีความคึกคักจากชุดมาลายูที่กลายเป็นกระแสนิยมไปยังประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็พากันมาท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้มากยิ่งขึ้น หากรัฐยังมีการกำจัดถึงสิทธิเสรีภาพประชาชน แม้กระทั่งการแต่งกาย ก็จะยิ่งย้อนแย้งกับการสมัคร เป็นคณะมนตรีเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ อย่างที่ตนอภิปรายเอาไว้ในการชี้แจงงบประมาณ ว่าจะมีใครเลือก หากในประเทศเรายังมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ นายกัณวีร์ยังได้นำคำกล่าวปฏิญาณของเยาวชนในวันนั้นมาชี้แจง ว่าเป็นการแสดงถึงเจตนารมณ์ที่สัญญาว่าจะยืนหยัดและเชิดชูคุณค่าของความยุติธรรม และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จะยึดมั่นศรัทธาต่อศาสนา ชาติ และมาตุภูมิ เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว และเยาวชนก็คือความหวังของชาติ เพื่อประโยชน์สูงสุดของความเป็นหนึ่งเดียว จุดหมายก็คือเอกภาพของมวลมนุษยชาติเท่านั้น ต่อมาไปดูข่าวของทางสำนักของคุณแยมนะคะ ก็ระบุว่ารัฐเนี่ยมีการออกหมายเรียกนักกิจกรรมชุดมาลายูนะคะจำนวนทั้งหมด 9 คน แล้วก็เราไปดูการให้สัมภาษณ์นิดนึงเขาบอกว่าโดยมีการกล่าวหาว่าร่วมกันกระทำให้ ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือว่าวิธีการใดอันมิใช่เป็นการกระทำ ภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือว่ากระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบเกิดขึ้นในราชอาณาจักรหรือกระทำเพื่อให้ประชาชนนั้นล่วงละเมิดถึงกฎหมายแผ่นดิน โดยนายอาราดีได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่ก็ไม่ได้ตกใจนะที่จะมีการออกหมายเรียก เพราะมีรายงานข่าวมาโดยตลอดเลยแต่ที่น่าแปลกใจมากก็คือการจัดกิจกรรมเมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นที่รับรู้ของกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าที่มีการประชุมหารือกันมาโดยตลอดเลย และทางผู้จัดงานก็ได้ระมัดระวังในเรื่องของข้อห่วงใยของฝ่ายความมั่นคง ทั้งเรื่องของธงคำประกาศสัตยาบันที่ไม่มีการหมิ่นเหม่ต่อความมั่นคง รวมถึงทางเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้เข้ามาอำนวยความสะดวก ทั้งการจราจรแล้วก็เรื่องของสาธารณสุขด้วย กิจกรรมแต่งกายชุดมาลายูในเทศกาลฮารีรายอเป็นกิจกรรมสันติภาพ ที่นอกจากจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมของชาวมุสลิมมาลายูแล้ว การรวมตัวของเยาวชนก็เพื่อที่จะแสดงออกถึงการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีการกระทำเพื่อสังคม เหมือนคำที่กล่าวเอาไว้ในสัตยาบัน ซึ่งก็เห็นได้ว่าจากการทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆ อย่างเหตุน้ำท่วม เยาวชนเนี่ยก็มาช่วยกัน จนกระทั่งถึงเห็นพลังทางด้านมนุษยธรรม ยังไม่เห็นว่าจะมีเหตุผลอันใดเลย ที่ถึงขนาดที่ว่าคุณเนี่ยจะต้องมาดำเนินคดีร้ายแรงอย่างเช่นการอ้างยี่ซ่องโจร การยุยงปลุกปั่น แล้วยังมีการออกหมายเรียกนักกิจกรรมในลักษณะการใช้กฎหมาย ฟ้องปิดปากประชาชนหรือว่านักกิจกรรมได้ไปแล้วนะคะ รวมทั้งหมดประมาณกว่า 40 คนในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะไม่มั่นใจในความจริงใจของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินละ ว่าคุณจะเดินหน้าในการสร้างสันติภาพในจังหวัด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าในพื้นที่ ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่แบบนี้ คือมีจุดประสงค์ยังไง โดยในวันที่ 9 เนี่ยทุกคนก็จะไปรวมตัวกันไปรายงานตัวตามหมายเรียก แล้วก็จะไปแสดงจุดยืนไปยืนหยัดว่าการ จัดกิจกรรมในการรวมตัวแล้วก็แต่งกายในชุดมาลายูเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วในวันนั้นนะคะ วันที่ 9 ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะใส่ชุดมาลายูไปด้วย โดยนายอาลาดีได้กล่าวว่างานวันนั้นเนี่ยมีนักการเมืองที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นสสก็น่าจะหมายถึงคุณกัณวีร์เนี่ยแหละ แล้วก็รวมทั้งสสของ พรรคประชาชาติด้วยนะ ก็ของวันนอใช่ไหมเอ่ย แล้วก็พรรคก้าวไกลด้วย แล้วก็พรรคเป็นธรรม แล้วก็รวมทั้งนายมูฮัมหมัดนอมัทานะคะ ประธานรัฐสภา จึงฝากถึงสสทุกคนให้รับทราบด้วยว่ากำลังจะมีการฟ้องปิดปาก นะ หรือว่า SLAPP กับพวกบรรดานักกิจกรรมที่ร่วมงานรวมถึงนาย คนสำคัญนะคะ ทั้งหลายแหล่เลยที่ทั้งหมดรวบรวมแล้วก็ประมาณ 9 รายนะคะ เขาบอกว่านอกจากนายอาลาดีแล้ว นายฮาซัน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักกิจกรรมที่เป็นเหมือนกึ่งๆนักวิชาการถูกไหม เพราะว่าเขาเป็นนักกิจกรรมทางด้านประวัติศาสตร์นะ เป็น ผอ.สมัชชาประชาสังคมเพื่อสันติภาพก็คือนาย อายุบนะคะแล้วก็ยังเป็นอนุกมธ.สันติภาพด้วย ส่วนอีกหลายๆคนนะคะก็เป็นเพียงแค่นักดนตรี หรือว่าร่วมงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอะไรลักษณะแบบนี้แต่ว่าคือสรุปแล้วก็คือโดนหมดเลยนะที่มาร่วมด้วยช่วยกันฟ้องปิดปากประชาชน ต่อมามาดูถึงการชี้แจงนะคะของทางวาตานิอันนี้เป็นเพจเนาะ เห็นเขาได้จั่วนะคะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือประชาธิปไตยจอมปลอม แค่ชื่อคำว่ามาลายูก็ผิดแล้วสินะ อันนี้ทางเพจนะวาตานิได้มีการชี้แจงออกมาเมื่อประมาณ15ชั่วโมงที่ผ่านมา บอกว่าความมั่นคง จากอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันประวัติศาสตร์ยังคงซ้ำรอยเดิม ท่านเคยรู้หรือไม่ว่าในอดีตเนี่ยเคยมีการฟ้องร้องการแต่งกายชุดมาลายูจนกลายมาเป็นความขัดแย้งมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นายอดุลณสายบุรีหรือ ตนกูอับดุลยาลานาเซเป็นผู้สืบเชื้อสายตระกูลเจ้าเมืองสายบุรีในอดีตซึ่งก็เป็นหนึ่งในหัวเมืองเจ้าแขก ประเทศราชทั้ง7ฝ่ายใต้แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง ขบวนการแนวร่วมปลดแอกแห่งชาติปาตานีแล้วก็ได้รับการคัดเลือกได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทย ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไป ในปี 2480 เป็นครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2487 นายอดุลได้อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรโดยกล่าวว่า รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามได้ข่มเหงรังแกพี่น้องมุสลิม ทำให้ไม่อยากเป็นคนไทยละ เพราะรู้สึกเบื่อกับการเสื่อมเสียเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีเป็นอย่างมากจากเหตุการณ์ที่พี่ชายของนายอดุลได้ถูกจับกุมเนื่องจากการแต่งกายแบบชาวมาลายูแล้วก็เดินในตลาดสายบุรี จากบทบาทดังกล่าวทำให้ราชการเนี่ยเพ่งเล็งว่าเป็นผู้ยุยงส่งเสริม ให้ราษฎรนั้นกระด้างกระเดื่องต่อทางราชการ และได้ติดตามถึงพฤติกรรมของนายอดุล จนกระทั่งต่อมาในปีพ.ศ. 2488 นายอดุลจึงได้หลบหนีออกจากประเทศไทยไป อยู่ที่รัฐกรันตันประเทศมาเลเซีย และต่อมาก็ได้เป็นประธานขบวนการปลดแอกแห่งชาติปาตานี โดยให้เหตุผลว่ารับไม่ได้กับนโยบายของจอมพลป.พิบูลสงคราม และเสียชีวิตในที่สุดนะคะในปีพ.ศ.
2521 นี่ก็คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่คนมาลายูปาตานีได้เคยถูกกระทำที่รัฐไทยเนี่ยแหละจนเป็นไฟลามทุ่งแล้วก็เกิดปัญหาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนะคะรัฐไทยก็ยังคงใช้แนวคิดแล้วก็วิธีเดียวกันกับในอดีตเลยโดยหมายเรียกผู้ต้องหานะคะตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมปีที่แล้วโดยเหตุก็คือร่วมกันกระทำแก่ประชาชนให้ปรากฏด้วยวาจา หนังสือหรือว่าวิธีอื่นใด มิใช่เพื่อการแสดงความคิดเห็นหรือว่าติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือว่ากระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบเกิดขึ้นภายในราชอาณาจักรหรือว่ากระทำให้ประชาชนนั้นล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินเช่นอ้างยี่ซ่องโจรนี่ก็คือข้อกล่าวหากลุ่มคนที่จัดกิจกรรมรวมตัวกันแต่งกายชุดมาลายูอย่างสันติวิธี โดยในรายชื่อกิจกรรมเนี่ย นี่ก็เคยได้พูดไปข้างต้นแล้วนะคะก็คือจะมีทั้งหมด9ราย อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าการตอบโต้นะคะของทางวาธานินะคะซึ่งก็น่าจะเป็นเพจที่อยู่ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแหละนะคะเป็นสำนักข่าวของทางปาตานีเขา ต่อมามาดูที่สื่อของคนที่รักสถาบันนะคะก็คือคุณเป๊ปซี่เสริมสุข ได้โพสต์เมื่อวานนี้นะคะบอกว่าคุณภาพของนักการเมืองพรรคเป็นธรรมบิดเบือนหน้าตาเฉยเลย ทางพลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยสี่ได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้จากการที่ทางคุณกัณวีร์ได้ออกมาพูดเนาะว่า แค่แต่งชุดมาลายูก็โดนหมายเรียกแล้วทีนี้ทางตำรวจนะคะก็ได้ตอบโต้บอกว่าอย่าบิดเบือนความจริงเลยครับการออกหมายเรียกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับการแต่งชุดมาลายูเลยเพราะถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่งดงามซึ่งรัฐบาลได้ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนอยู่แล้วครับแต่ปัญหาที่เกิดเนี่ยมันเนื่องมาจากการที่มีคนบางกลุ่มได้ฉกฉวยโอกาสในการยุยงปลุกปั่น ผ่านทางด้านกิจกรรมแอบแฝงและทำให้กิจกรรมนั้นผิดเพี้ยนไปจากบทเพลงบทกวีที่มีเนื้อหาเพื่อปลุกระดม มีการประดับธง BRN รวมทั้งร้องตะโกนปาตานีเมอริกาเป็นต้นซึ่งทั้งหมดนี้ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานและไม่ใช่เป็นการฟ้องปิดปากและไม่ได้เป็น ไบโพล่า ดังที่มีบางคนนั้นได้ตั้งข้อสังเกตครับ ต่อมาเรามาดูการชี้แจงของคุณกัณวีร์สืบแสงนะคะ เมื่อ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา คุณกัณวีร์ได้โพสต์ผ่านทางด้าน Facebook ของตัวเองบอกว่ามนุษยธรรมไม่ใช่อาชญากรรม ขอส่งกำลังใจให้แบซาฮารีเจ๊หลงที่ต้องไปรายงานต่อ DSI จังหวัดปัตตานี ในเช้าวันนี้วันที่ 8 มกราคมตามหมายเรียกคดีความผิดพรบคอมพิวเตอร์จากการเปิดเพจพ่อบ้านใจกล้า เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กด้วย จากความตั้งใจเพื่อมนุษยธรรมกำลังกลายเป็นอาชญากรรม เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันจับตาต่อการดำเนินคดีปิดปากอีกหนึ่งคดี ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากจำนวนกว่า 40 รายที่กำลังถูกบังคับใช้กฎหมายมาปิดปาก ซาฮารึเป็น hometown hero ที่มีความตั้งใจทำงานเพื่อมนุษยธรรมและเป็นปากเสียงให้กับชุมชน ปกป้องสิทธิชุมชน ซึ่งเริ่มทำงานปกป้องทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี หลักการมนุษยธรรมที่หลายคนนั้นไม่เข้าใจ เพราะมันอาจจะเข้าใจยากนั่นก็คือการยึดเอาบุคคลในความห่วงใยเป็นศูนย์กลางโดยปราศจากความเอนเอียงในการปฏิบัติหน้าที่ที่จะต้องเป็นกลางและไม่ถูกครอบงำใดๆจากใครก็ตาม ในสถานการณ์สงครามหลายครั้งการทำงานเพื่อมนุษยธรรมได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้าม เพื่อแอบอ้างถึงความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรง และผู้ที่ทำงานด้านนี้มักจะตรงอยู่ในจุดที่อ่อนไหว และมักจะกลายเป็นเหยื่อเอง อาทิการถูกลักพาตัวหรือว่าการถูกลอบทำร้าย การทำงานเพื่อมนุษยธรรมนั้นเป็นหลักพื้นฐานของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่เราควรที่จะต้องส่งเสริมมิใช่เป็นการทำลายหรือว่าปิดกั้น คุกคาม หรือว่าฟ้องร้องปิดปาก เพราะมนุษยธรรมนั้นไม่ใช่อาชญากรรม ไม่ได้เดินทางไปให้กำลังใจ ซารี ด้วยตัวเองในวันนี้ เพราะติดภารกิจที่จังหวัดภูเก็ต แต่ก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ มนุษยธรรมไม่ใช่อาชญากรรม ก็ต้องมาตามข่าวกันต่อค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ที่มีการ ตั้งรัฐบาลเศรษฐาขึ้นมาเนาะ ก็จะมีเกี่ยวกับคดีความของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเยอะมากจากการทำกิจกรรมการสัมมนาเสวนา แล้วก็มาจนกระทั่งถึงใน งานนี้นะคะในการจัดรวมตัวเพื่อแต่งมาลายูแล้วก็มีการร้องเพลงอะไรของเขาก็ต้องมาตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเข้าข่ายของการ SLAPP นะคะการฟ้องปิดปากประชาชนหรือไม่ อันนี้ก็เป็นข่าวสั้นนะคะที่เรานำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ น่าจะทำให้ คุณกัณวีร์เอ่ยหรือว่าสส ของทาง พรรคก้าวไกลเนี่ยตกที่นั่งลำบากด้วยนะเพราะว่ามี่ก็ยังจำได้เลยว่าคดีเก่าเนาะที่มีการพ่วงไปว่าสสของพรรคก้าวไกลนั้นก็ไปสนับสนุนให้มีการ แบ่งแยกดินแดนอะไรประมาณนี้โอ้ไปกันใหญ่เลยลุกลามใหญ่โตนะแต่ว่าของประชาชาตินะของวันนอเนี่ยเราคงไม่คิดว่าจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาวันนอก็รู้ๆกันอยู่เนาะขอไม่วิพากษ์วิจารณ์กันละกันทุกคนคงจะรู้กันดีอยู่โอเคนะคะก็คงมาตามข่าวกันต่อไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ